อ้าวสามสองหนึ่งไป
ไปไปน้ำกันเถอะ
เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำนะคะเด็กๆ
นี่ครับ
อ่ะพูดตึ๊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 ด ไปแล้วเด็กๆจะพาไป
อย่าลืมคีย์การ์ดนะพ่อ
ว่ายน้ำ
ครับครับ
ครับไป
พ่อมันลึกนะ
เออรอพี่รอพ่อ
ไม่ลึก
อืม นี่นะคะสระว่ายน้ำที่เบล เขาใหญ่
เมื่อก่อนมันมีป้ลาโลมาด้วยนะครับ
โอ ใช่สวยงามมาก
เมื่อก่อนมันมี โลมาแสลนเค
นี่นะคะดูสระ อ่ะเดี๋ยว present สระนิดนึงสระนี่เด็กๆเดินได้สบายมากเด็กเล็กนะคะ ว่ายได้เลยว่ายเล่นมาเล่นได้เลยนี่สระมันแค่นิดเดียวเอง แค่ข้อเท้าตรงนี้พื้น
แสดงว่าตรงนี้มีบันทึก
ตรงนี้แค่ข้อเท้าก็จะมี
ระวังด้วยนะ นี่กระหุ่นยางตอนนี้ก็ที่เด็กกับผมมาเคยมาตรงนี้แล้วก็จะมีผู้ใหญ่นั่งรอบๆรอบๆเล่นอยู่ตรงเนี้ย
นี่ อ่า
โอนโอนนั่งอยู่ตรงนี้นะห้ามลงไปข้างล่างนะ ได
อ่า
้
สบายสบายนิดหน่อยนิดหน่อย เด็กๆเล่นได้อันนี้อันนี้นะคะพื้น
พื้นส่วนสูง
อ่าพื้นไม่สูงนะคะ
พื้นมันไม่จับมันไม่เตี้ยพื้นมันไม่ พื้นมันไม่ แบบ ลึกอะพื้นมันไม่ลึก
อ่าเห็นไหมโอมเดินได้สบายเลยนะ
พื้นมันครึ่ง
สระแบบนี้เด็กๆตัวเล็กๆเล่นได้สบายเลย เด็กๆชอบ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เบลวิลล่านะครับ ห้องพักราคาประหยัด แถม ได้เหมาเลยครับวันนี้ครับผม
ไม่มีใครเล่นเลย
<laughs> ครอบครัวเดียว สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ว่าไงครับทีมงาน ส่งเสียงหน่อยครับ
เย้
เฮ้ยแม่ทำอะไรวะดูดิ
สามสองหนึ่ง go
ยิงน้ำ
เร็วเเร็วเร็ว โอ้โอมว่ายได้เว้ยโอมว่ายได้เร็ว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 โอ้โอมชนะเลยพ่อที่โหล พี่โอที่สอง
แต่ชายก็สลบเท่ากับฉันไม่ได้
นายยังไงนายก็หลบฉันไม่ได้
อยู่ในน้ำออกจากหูเต็มๆเลย นี่ก็เป็นหรือว่าอะไรวะเนี่ย
เจอใช่ไหม เจอ
หมูว่ายน้ำ
ก็เป็น professor ไล่คาถาหน่อย
ดู
ช้าคม
วิชาอาคม
วิชาลุงคมได้ไหม
อืม
วิชาน้าคม
อืม
ไม่ไหวแล้ว
เออ
ลาก่อน
พ่อโชว์การลอยตัวครับ ลอยตัวแบบ ไม่มีวันจม
นี่คือการลอยตัวนะครับของคุณพ่อ
เฮ้ย
ท่าปลาดาว
หายใจพอแล้ว
อ๋อ อืม
อยากคม
พ่อกำลังลอยตัวอย่าง เทพขั้นเทพอยู่
พลังอำนาจฉันมีเหลือหลายได้
พลังอำนาจเหรอกับวิชาอาคมเหรอ
วิชาอาคม
พลังพลังเหลือหลาย
พลังหรือเปล่า
ลาย ไม่มีใครทำฉันได้หรอกเพราะฉันได้พลัง
ยังยังไง ยังไง ยังไงแต่จะหลบฉันไม่ได้
กำลังสู้กันอย่างเมามันครับ ฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายชมพูโอ้ฝ่ายน้ำเงิน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวลงไปแล้ว
มันไม่เหมือนปกติทุกวันเนี่ย
อืมอืม
มันต้องเจอฉันจะไปใช้ห่วงยางแล้วนะ
ฮะ แกไม่คิดเหรอว่าแกจะจมได้อะ
เฮ้ยไม่ใส่ห่วงยางแล้วเหรอเฮ้ย พ่อไม่ใส่ห่วงยางแล้ว
เฮ้ยโอ้โห แต่เป็นผู้กล้าแล้ว โอ้โห
โอ้โห ดูเดือดดูเดือดโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกับมาริโอกัน ไป ไปไป
นะ ยางลอยตุ้มป่องตุ้มป่อง
อืม
ปะ
ว้า
เย็น
เย็น
ปะ
ซูซ่า
ปะ
เป็นการรีแลกซ์ โอ้โห รอแม่ด้วยสิครับ ว่ายน้ำตามมาริโอไป อ่า
หนาว หนาวจะซาร่า
หนาว
หนาวซาร่า
หนาวไหมซาร่า
ไม่หนาวเลยจ้า
ไม่หนาวเลยจ้าพันจ้า โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตีน้ำกระจุย ตรงนี้เริ่มเย็น เย็นขึ้นเรื่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยโอ้โห
เอ็นขึ้นเซล ซาร่าไม่เป็นไรหรอกซาร่า
เหรอโอ้โหมันเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะจะทำยังไงดี
เออจริงด้วยอ่ะ
แม่เริ่มสั่นแล้วครับเริ่มเย็นขึ้นครับ แม่เริ่มสั่นแล้วครับ ตอนแรกๆครับก่อนมากรุงเทพร้อนมากโอ้โห ทำไมตรงนี้มันหนาวแล้วครับนี่
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูพุงมาริโอกันไหม
ฮะ
<laughs> ดูพุงมาริโอในน้ำไหมครับ
ดูดิ
ไหนๆได้ดูเลยครับหนึ่งสองสาม โอ้
ไขมันยี่สิบปอนด์
ไขมันยี่สิบปอนด์
เฮ้ยเราควรจะไปทางไหนบ้าง เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ตึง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 
ซาร่า
ตึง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 
ระวั งไม่นะซาร่า
อืม อืม
ซาร่าแอนจอร์จเหรอ
เฮ้ยลอยเองได้แล้วเก่งมากเยี่ยมเยี่ยม จับมือแม่ เออ
กินอะไรดีเย็นนี้
แม่ไม่ต้อง
กำปั่นไหมกำปั่น
แม่ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
อ่ะโอเคไม่ต้องจับแล้วอ้าว
ไม่เอากำปั่นหรอกนะ
โอ้ไปเลย ตุ้ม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 ว้าย very good
ระวังนะลูกระวังนะ
โอ้ very good
อืม
มาแล้วครับพี่โอมาแล้วครับ อ๋อนี่หนูค่อยๆจับอันนี้ไว้ดิลูก จับกำแพงอะไต่เออ เออพี่โอลอยตัวในน้ำครับ